ข้าวสวย ข้าวเขียวมากเลย สวยมากเลย วิวก็สวยเพื่อนริมทางเนาะ นี่ ทางคอนกรีต โอ้เดินเล่นสบายมากช่วงเย็นแบบนี้ บรรยากาศดีด้วยตอนเย็นแบบนี้ อากาศเย็นสบายเย็นสบาย ทุ่งนาก็เขียวสวย โอ้เป็นอะไรที่ หาได้ยากเพื่อนบรรยากาศแบบนี้ มันเป็นอิสระเนาะ เป็นอิสระด้วยเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆ ฟังเสียงนกเสียงเขียดเนาะแถวทุ่งนานี่ ช่วงเย็นๆแบบนี้โอ้โหเสียงเขียดเต็มทุ่งนาเลย เสียงน้ำไหลในทุ่งนาเสียงเขียดร้องเสียงนกเนาะ แล้วก็บรรยากาศทุ่งนาสีเขียว เดี๋ยวให้ฟังเสียงน้ำไหลตรงนี้เนาะแล้วก็ชมทุ่งนาสีเขียว ขอบคุณ10ท่าน10ดวงใจเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์ วิวสวยมากวันนี้ ทุ่งนาหลังฝนตก เมื่อคืนตกหนักเต็มที่เลย เรานอนหลับตั้งแต่หัวค่ำเพื่อนเมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักเนาะนอนฟังเสียงฝนไปมาไปมาหลับตอนไหนไม่รู้เนาะ หลับลึกเลย บรรยากาศดีเนาะแถวบ้านนอกเรานี่แถวชนบท นอนหลับสบายเลยเมื่อคืนนี้ไม่ฝันไม่อะไรเนาะ เมื่อวานก็ไม่ฝัน แสดงว่าหลับสบายเนาะ นี่ แต่เสียดายนิดนึงเมื่อวานไม่ฝัน <laughs> นอนหลับสบายเกินไปก็เลยไม่ฝันก็เลยเสียดายนิดนึง <laughs> ไปไหน มาจากไหน เอามาจากไหนงง เป็นอะไรนะ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วเพื่อนมองเห็นแสงสีทอง มองไปทางตะวันตกเนาะ น้องหมาเดินไปแล้ว นกกานก หลายชนิดเริ่มเข้ารังแล้วนี่ตอนนี้ เริ่มบินเข้ารังแล้ว เสียงเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลย ได้รับน้ำฝน ตื่นเต้นเนาะเห็นน้ำฝน โอ้ปลาเยอะมากเลยช่วงนี้แถวชนบทแถวบ้านนอกเราปลาเยอะมากเพื่อน น้ำฝนเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่ โอ้เสียงเขียดดังมากเลย เดินไปเดินมาตรงนี้ก็พอแล้วเพื่อนวิวสวยอยู่แล้ว ทุ่งนากว้างใหญ่มากมองไปฝั่งไหนก็เดินไม่ทั่วหรอกเพื่อนโอ้เป็นพันๆไร่ เป็นพันไร่ทุ่งนาเป็นพันไร่ เสียงเขียด เสียงนก